อ่าทุกคนสวัสดีนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วง ชั่วโมงที่หนึ่งนะครับเราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับพื้นฐานของการบวกลบเศษส่วนมาแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจอแล้วนะครับ อ่ามองเห็นหน้าจอไหมครับทุกคน
เห็นค่ะ
อ่าโอเคนะครับ นักเรียนครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบเศษส่วนก็จะรู้เกี่ยวกับพื้นฐานของเศษส่วนมาแล้วซึ่งคุณครูขอทบทวนเล็กน้อยดังนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอให้ขึ้นกัน อ่ามาแล้ว ทุกครั้ง นะครับ อ่าหน่วยที่สามนะครับ การบวกลบเศษส่วนนะครับวันนี้ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละกันต่อ อ้าวบางคนบอกว่าในการเรียนแต่ละครั้งมันจะต้องมีเป้าหมายนะครับนักเรียนถ้าคุณครูคนไหนสอนนักเรียนเขาก็จะบอกว่าตัวชี้วัดนะครับของป หก ที่เราเรียนกันตัวชี้วัดนี้ที่เราเรียนเป็นตัวชี้วัดที่เจ็ด ต้องคำนวณให้เป็นนั่นเองนะครับตัวตัวชี้วัดนี้คำนวณเศษส่วน อ่าจุดประสงค์นี่คือรู้อยู่แล้วแต่ว่าในจุดประสงค์เนี่ยครูจะเน้นเลยว่า จะต้องบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละโดยทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยการหาครน นะครับการบวกลบเศษส่วนในอาทิตย์ก่อนที่ครูพูดถึงเมื่อวันศุกร์นะครับจะทบทวนนิดนึงว่าข้อหนึ่งถ้าเราบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันเราจะบวกลบเฉพาะ
เฉพาะตัว ตัวเศษค่ะ ตัวเศษ
ตัวเศษนะครับบวกลบเฉพาะตัวที่อยู่ข้างบนนะครับในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับเราจะบวกลบเฉพาะตัวเศษด้านบนนะ แล้วตัวส่วนต้องบวกลบไหม ตัวส่วนต้องบวกบวกลบไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ตัวส่วนตัวล่างเราไม่บวกลบนะครับอย่างเช่น เศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษสองส่วนห้าคำตอบก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ
เศษสามส่วนห้าค่ะ
อ่าก็จะต้องเป็นเศษสามส่วนห้านะครับ หรือครูบอกว่า เศษห้าส่วนหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนหกคำตอบก็คือ
เศษสี่ส่วนหกค่ะ
เศษ
อ่าถูกต้องครับเศษห้าส่วนหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนหกก็ต้องเป็นเศษสี่ส่วนหกเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดตัวส่วนเท่ากันเนี่ยเราบวกลบกันได้เลยนะครับ ข้อสองนะครับคำตอบที่ได้จากการคำนวณถ้าเป็นเศษส่วนแท้ต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เมื่อสักครู่นี้ครูบอกว่าเศษห้าส่วนหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนหกได้เศษสี่ส่วนหกใช่ไหมเศษสี่ส่วนหกเป็นเศษส่วนชนิดใดครับ
เศษส่วนแท้ค่ะ
อ่าเป็นเศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน
แพ้ค่ะ
ตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนั่นเองเศษส่วนแท้ต้องทำเป็นเศษส่วน
อย่างต่ำค่ะ
เศษส่วน ค่ะ
อย่างต่ำนักเรียนคิดว่าเศษสี่ส่วนหกสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่
ได้ค่ะ
ได้ก็เท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะ สองค่ะ
เศษ
เศษสองส่วนหกค่ะ
เศษสองส่วนส่วน
หกค่ะ
สามค่ะ
เศษสองส่วนสามครับเพราะว่าเศษสี่ส่วนหก หารด้วยสองทั้งเศษและ
ส่วนค่ะ
และส่วนต้องหารทั้งตัวบนและล่างนะครับหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนบนและล่างนะครับหารด้วยจำนวนที่เท่ากันคือสองนั่นเองมันก็จะได้เศษสองส่วนสามนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สามก็คือคำตอบที่ได้จากการคำนวณถ้าเกิดมันเป็นเศษเกินเราก็จะเขียนเป็น
จำนวนคะค่ะ
จำนวนค่ะ
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเจอในตัวอย่างนะครับสุดท้ายที่ครูได้ทบทวนไว้ก็คือการบวกลบเศษส่วนถ้าเกิดตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะต้องทำตัวส่วนให้มัน
ให้มันเท่ากันก่อน
นะครับอย่างเช่นครูบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสาม บวกด้วยเศษสามส่วนห้ามันบวกกันเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับเพราะว่าเศษหนึ่งส่วนสามตัวส่วนเป็นสามนะครับเศษสามส่วนห้าตัวส่วนเป็นห้าตัวส่วนมันไม่เท่ากันจะต้องทำให้เท่ากันมันจึงจะสามารถบวกหรือว่าลบกันได้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเราจะเริ่ม ในตัวอย่างนะครับตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของข้อห้านะครับ อ่าเขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของเศษเก้าส่วนยี่สิบบวกด้วยเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบนักเรียนครับบวกกันเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ่าบวกกันเลยไม่ได้นะครับบวกกันเลยไม่ได้แล้วเราจะต้องทำยังไง
ทำส่วนให้เท่ากันค่ะ
ทำส่วนให้เท่ากันถูกต้องครับ เราจะต้องหาคอรนอของตัวส่วนใช่ไหมครับเราเคยเรียนกันหาคอรนอมาแล้วนักเรียนครับเศษกระดาษอยู่ใกล้ตัวนักเรียนลองหาคอรนอของยี่สิบและสามสิบนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ลองเลยนะครับ นำกระดาษและดินสอหรือปากกาที่อยู่ใกล้ตัวหาคอรนอของยี่สิบและสามสิบ อ้าวเดี๋ยวมีใครได้แล้วตอบเลยนะครับ ลองดูเลยครับลองดู
หกสิบค่ะ
ได้หกสิบถูกต้องครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไม ถึงทราบว่าเป็นหกสิบนะครับนักเรียนครับถ้าเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวนักเรียนลองไปทบทวนเรื่องหาครนนะครับเพราะว่าจำเป็นนะที่เราจะต้องทราบครนถ้าเราไม่ทราบครนเดี๋ยวเวลาบวกลบเศษส่วนเราจะทำไม่ได้นะครับโอเคครับนักเรียนได้หกสิบนะครับ ได้หกสิบ อ่านี่นะครับสองคูณสองคูณสามคูณห้าทำอย่างไรต้องกลับไปทบทวนนะครับตรงนี้ครูจะไม่พูดถึงแล้วนะ แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น เท่าไหร่นั่นเอง
หกสิบค่ะ
หกสิบค่ะ
อ่าโอเคครับเมื่อรู้ว่าคอรนอคือหกสิบก็คือเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นหกสิบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนักเรียนครับดูนะครับเศษเก้าส่วนยี่สิบบวกด้วยเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบ เท่ากับและเราก็เขียนเลยว่าเศษเก้าส่วนยี่สิบจะต้องคูณด้วยจำนวนอะไรนะครับ บวกด้วยเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบจะต้องคูณด้วยจำนวนอะไร นักเรียนดูนะครับตัวแรกเศษเก้าส่วนยี่สิบนักเรียนว่าคูณด้วยจำนวนอะไรครับ
สามค่ะ
คูณด้วยอ่าถูกต้องครับคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วน เพราะว่าตัวส่วนจะได้เป็นหกสิบ ต่อไปครับบวกด้วยเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบ คูณด้วยอะไรครับ
สองค่ะ
สองครับ
อ่าถูกต้องครับ คูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนนะครับอ่าตรงนี้มีใครงงไหม ไม่งงนะครับอ่าก็คือเศษส่วนเดิมจะต้อง คูณทั้งตัวบนและตัวล่างทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับให้ได้คอรนอของมันนะครับเพื่อให้ส่วนมันเท่ากัน ต่อมานะครับบรรทัดต่อมานักเรียน เห็นไหมครับเท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบก็มาจากการคูณใช่ไหมครับด้านบนนะครับบวกกับเศษสามสิบสี่ส่วนหกสิบ เห็นไหมครับสิบเจ็ดคูณสองได้สามสิบสี่นะครับต่อมานักเรียนครับตอนนี้ตัวส่วนเป็นยังไงแล้ว
เท่ากันค่ะ
เท่ากันค่ะ
อ่าตัวส่วนเท่ากันเราก็สามารถบวกตัวเศษได้ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ดค่ะ
เศษ เศษ
เศษหกสิบครับ
เศษ เศษอะไรครับ ต้องอ่านให้ถูก
หกสิบเอ็ดส่วนหกสิบค่ะ
อ่าถูกต้องครับเศษหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบ อ่าอ่านให้ถูกนะครับนักเรียนครับพอได้คำตอบมาแล้วอย่าเพิ่งจบ เพราะครูเน้นกับพวกเราว่าคำตอบที่ได้มาต้องพิจารณาว่าเป็นเศษส่วนชนิดใด นักเรียนครับเศษหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบเป็นเศษส่วนชนิดใดครับ
เศษเกินค่ะ
อ่าเศษเกินใช่ไหม เป็นเศษเกินเศษเกินเรามีข้อตกลงว่าจะต้องตอบเป็น
จำนวนคะค่ะ
จำนวนค่ะ
ถูกต้องครับ เศษเกินนะครับตัวบนมากกว่าตัวล่างเห็นไหมต้องตอบเป็นจำนวนคละนักเรียนครับ กระดาษอยู่ข้างๆตัว เศษหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบทำเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก
เลือกมาหนึ่งห้องเดี๋ยวกวนถาม
สิบ
หนึ่ง
ว่าเอา
เศษ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วน
เศษหนึ่งส่วนหกสิบ
ถูกต้องครับได้หนึ่งเศษหนึ่งใช่ไหมพอเขียนเป็นจำนวนคละก็คือ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกสิบเห็นไหมครับนักเรียนหนึ่งเศษหนึ่งหนึ่งก็คือจำนวนนับเศษหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับตัวเศษส่วนก็คือหกสิบนั่นเองอ่าก็คือจะต้องไปทบทวนเกี่ยวกับการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละด้วย นะครับในพื้นฐานของอาทิตย์ก่อนที่ครูสอนไว้ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยังลืมว่าเศษหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบเนี่ยเป็นเศษเกินจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ก็คือต้องจับมาหารกันใช่ไหมครับ โอเคนะครับตัวอย่างนี้มีใครสงสัยไหมครับ ดังนั้นการทำให้ตัวส่วนนะครับการทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนเท่ากัน เราจะต้องหาอะไรครับ
หาคลนค่ะ
ถูกต้องครับ อ่านะครับจะต้องหาคอรนอนะครับถ้าส่วนไม่เท่ากันอย่าเพิ่งบวกลบต้องหาคอรนอก่อน ต่อนะครับ ข้อที่หก นักเรียนเห็นไหมครับว่าครูจะอ้างอิงจากหนังสือเรียนจากแบบฝึกหัดของเราดังนั้นเธอสามารถนำตัวอย่างเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอไว้ให้นะครับแล้วเธอสามารถไปลอกลอกใช้คำว่าลอกเลยนะลอกลงแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ ข้อที่หก เศษสี่สิบเก้าส่วนสิบบวกด้วยเจ็ด นักเรียนครับเจ็ดเป็นจำนวนนับใช่ไหมนะครูอยากทราบว่าเจ็ด ถ้าเขียนเป็นเศษส่วน คือเท่าไหร่ มีใครทราบบ้างครับ ทราบไหม ถ้าจำนวนนับ นะครับตัวส่วนจะมีส่วนเป็นหนึ่งนะครับนักเรียนครับเจ็ดตัวนี้ก็คือเศษเจ็ดส่วนหนึ่ง เศษเจ็ดส่วนหนึ่งคือเศษเกินใช่ไหมเศษเจ็ดส่วนหนึ่งคือเศษเกินนะครับเวลาเราจะหาก็คือเอาเจ็ดหารหนึ่งมันก็กลับมาได้เท่าไหร่ครับ มันก็จะได้
เจ็ดครับ
เจ็ดเหมือนเดิมเห็นไหมครับดังนั้นเป็นข้อจดจำอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับนะครับจะมีส่วนเป็น
เจ็ดค่ะ
เวลาเขียนเศษส่วนจะมีส่วนเป็น จะมีส่วนเป็น
เจ็ดค่ะ
จะมีส่วนเป็นหนึ่งนะครับ เจ็ดก็คือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งนะครับถ้าเป็นห้าก็เศษห้าส่วน เศษห้าส่วนหนึ่งนะถ้าเก้าก็เศษเก้าส่วน
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
อ่าเห็นไหมครับอ่านะตอนนั้นพื้นฐานตรงนี้ความจริงแล้วจะต้องได้มาจากปีที่แล้วแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเจ็ดคือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งนะครับนักเรียนเวลาไปเห็นอย่างนี้นะครับในโจทย์อย่างงงนะครับจำนวนนับเวลาเธอจะเขียนในรูปเศษส่วนต้องเขียนให้ส่วนเป็นหนึ่งนะครับ อ่าคอรนอของสิบกับหนึ่งก็คือเท่าไหร่นั่นเองครับ เท่าไหร่ครับ
สิบ
ก็คือสิบนะครับ อ่าไปทบทวนนะครับเรื่องหาคอรนอนะ อ่าเรามาดูวิธีทำกันต่อนะครับ อ่านะครับเศษสี่สิบเก้าส่วนสิบบวกเศษเจ็ดส่วนหนึ่งเห็นไหมครับเจ็ดคือจำนวนนับ เวลาเขียนเป็นเศษส่วนก็ส่วนเป็นหนึ่ง อันนี้จะลืมไม่ได้นะครับเพื่อป้องกันความสับสนเวลาคำนวณนะครับ เศษสี่สิบเก้าส่วนสิบนักเรียนครับทำไมครูไม่คูณ เพราะว่าคอรนอมันเป็นอะไรอยู่แล้ว
สิบค่ะ
สิบ
อ่าคอรนอเป็นสิบอยู่แล้วดังนั้นไม่จำเป็นต้องคูณนะครับไม่จำเป็นต้องคูณทั้งเศษและส่วนเพราะคอรนอเป็นสิบอยู่แล้วแต่เศษเจ็ดส่วนหนึ่งจะต้องคูณด้วย
สิบครับ
ถูกต้องครับจะต้องคูณด้วยสิบทั้งเศษและส่วน เห็นไหมครับนะดังนั้นเท่ากับเศษสี่สิบเก้าส่วนสิบบวกกับเศษ เศษอะไรครับ
เศษเจ็ดสิบ
เศษเจ็ดสิบส่วนสิบ
เจ็ดสิบส่วนสิบ
ค่ะ
อ่าเศษเจ็ดสิบส่วนสิบเห็นไหมครับได้เศษเจ็ดสิบส่วนสิบ นักเรียนครับเสร็จแล้วตอนนี้ส่วนมันเป็นยังไงละ
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
เท่ากัน เราก็เอามาบวกกันได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าค่ะ
ร้อยสิบเก้า
เศษ
เศษร้อย
สี่สิบครับ
ร้อยสิบเก้าส่วนสิบ
เก้า
ได้เศษหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนสิบนะครับ เห็นไหมครับอย่าเพิ่งตอบเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนชนิดใดครับ
เศษเกิน
เศษ
ส่วน
ค่ะ
เกิน
อ่าเป็นเศษเกินจะต้องทำเป็น
ค่ะ
จำนวนคะ
จำนวนค่ะ
ครูคะสวัสดีค่ะ
อ่าจะต้องเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ครับจำนวนคละ เอาแล้วครับจะต้องมีกระดาษอยู่ข้างตัวนะครับทำเป็นจำนวนคละก็คือเอาเศษเกินจับหารกันใช่ไหม ได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ด
ไม่ใช่เจ็ดนะครับ
เจ็ดเศษเจ็ด
ไม่ใช่เจ็ดครับ
สิบเศษ สิบเศษเก้าส่วนสิบค่ะ
ไม่ใช่สิบครับ
สิบเจ็ด
สิบเอ็ดส่วนเก้าส่วนสิบครับ
ได้สิบเอ็ดเศษ ได้สิบเอ็ด
เศษเก้าส่วนสิบ
สิบเอ็ดเศษสิบสิบเอ็ดเศษเก้าส่วนสิบค่ะ
ได้สิบเอ็ดเศษเก้าส่วนสิบถูกต้องครับนักเรียน เป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าหารด้วยสิบมันจะได้สิบเอ็ดเศษเก้าใช่ไหมต้องไปทวนนะครับต้องไปทวนนะใช้พื้นฐานเก่าเหมือนเดิมสิบเอ็ดแล้วเศษเหลืออยู่เก้าใช่ไหมครับสิบ สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมครับได้สิบเอ็ดเศษก็เหลืออีกเก้าใช่ไหมครับส่วนก็เป็นสิบ ไปทวนนะครับไปทวนนะ อ่าเน้นนะครับว่าจะต้องหาคอรนอนะครับถ้าเกิดตัวส่วนนะครับ มันไม่เท่ากันต้องทำให้เท่ากันก่อนโดยการหาคอรนอ ทำไมอ้าว มาดูนะครับ ทำไมเจ็ดคือเศษเจ็ดสิบส่วนสิบเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมเจ็ดใช่ไหมทำเป็นเศษส่วนได้เศษเจ็ดสิบส่วนสิบ ดูนะครับนักเรียนครับเจ็ด แผ่นไม้ทั้งหมดกี่แผ่นครับ
เจ็ดแผ่นค่ะ
อ่าเจ็ดแผ่นใช่ไหมนักเรียนครับแต่ละแผ่นต้องแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ
สิบส่วนค่ะ
ถูกต้องครับแต่ละแผ่นต้องแบ่งออกเป็นสิบส่วนเพราะว่าเศษเจ็ดสิบส่วนสิบแสดงว่าหนึ่งชิ้นหนึ่งแผ่นเนี่ยต้องแบ่งออกเป็นสิบส่วนก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แผ่นหนึ่งแบ่งเป็นสิบส่วนมันก็เลยกลายเป็นเศษเศษเท่าไหร่ครับ
เศษเจ็ดสิบ
ใช่ครับเศษเจ็ดสิบส่วนสิบ นะครับรูปร่างนี้คือเศษเจ็ดสิบส่วนสิบนั่นเองเจ็ดสิบชิ้นเล็กใช่ไหมครับส่วนครูเน้นย้ำเลยว่าส่วนคือส่วนจากไม้หนึ่งแผ่นนะครับตัวส่วนจะต้องมาจาก ไม้หนึ่งแผ่นเท่านั้นนะครับ นี่คือวิธีการนะครับว่าทำไมเจ็ดถึงเป็นเศษเจ็ดสิบส่วนสิบ เรามาดูวิธีลัดนะครับวิธีลัดครูขอไปเร็วนิดหนึ่งนะครับนักเรียนครับ วิธีลัดของครู ครูได้เปลี่ยนเศษเกินนะครับเศษสี่สิบเก้าส่วนสิบครูเปลี่ยนเศษเกินให้เป็น
จำนวนคละค่ะ
สี่เศษเก้า
นะครับเปลี่ยนเป็นไหมก็เอาสี่สิบเก้าตั้งแล้วก็หารด้วยสิบใช่ไหม ก็จะได้สี่เจ็ดเก้าส่วนสิบนะครับนักเรียนครับจำนวนคละก็คือจำนวนนับกับเศษส่วนสองตัวที่มันติดกันอยู่เนี่ยความจริงแล้วสองตัวนี้มันทำไมกันอยู่ครับสี่กับเศษเก้าส่วนสิบมันทำไมกันอยู่จำได้ไหม
ค่ะ
สองตัวนี้มัน มันบวกกันอยู่ครับ ถ้าเธอจำได้ครูจะบอกว่าจำนวนคละมันคือจำนวนนับกับเศษส่วนที่บวกกันอยู่แต่เวลาเขียนเราไม่นิยมเขียนเครื่องหมาย
บวก
เครื่องหมายบวกค่ะ
ครับ เราจะไม่นิยมเขียนเครื่องหมายบวกครับนักเรียนนะ เราก็จะเขียนติดกันแบบนี้แต่ความจริงแล้วก็คือมันบวกกันอยู่นั่นแหละนะครับอ่าเมื่อเขียนให้เห็นแล้วว่ามันบวกกัน นักเรียนครับสี่กับเจ็ดเราสามารถทำไมได้
บวกกัน
บวกกันอ่าบวกกันได้สี่บวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ
กันได้
สี่บวกกับเจ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
ใช่ครับได้สิบเอ็ดครับ
เจ็ด
เห็นไหมครับนักเรียนสี่บวกกับเจ็ดได้สิบเอ็ดแล้วก็บวกกับเศษเก้าส่วนสิบนะเสร็จแล้วเราก็เครื่องหมายบวกก็ ทำไม
บวก
เราก็ไม่ต้องไปบวกเอาเครื่องหมายบวกออก จับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับจำนวนนับกับเศษส่วน นะเอาเครื่องหมายบวกออกนะครับตอนแรก เอาสี่เศษเก้าส่วนสิบแยกออกมาให้เห็นว่าบวกกันอยู่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วส่วนที่เป็นจำนวนนับเอามาบวกกันเพราะว่าจำนวนนับเราบวกกันได้ใช่ไหมนะ ตัวเศษส่วนก็คงไว้เสร็จแล้วก็ จับรวมกันเหมือนเดิมนะครับคำตอบเท่ากับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
สิบเอ็ดเศษเก้าส่วนสิบ
ถูกต้องครับ อ่าเราสรุปความรู้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมีแบบฝึกหัดให้ทำแล้วนะครับ นั่นเองครับอ่าข้อแรกสุภาพรอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
การบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน จะต้องทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนเท่ากัน โดยการหาครน
อ่าต้องทบทวนนะครับคือหาคอรนอนั่นเองส่วนไม่เท่ากันอย่าเพิ่งบวกลบนะครับต้องหาคอรนอของตัวส่วนก่อนนะครับ ต่อไปข้อที่สองนิพวดีครับอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
คำตอบที่ได้จากการคำนวณคือ เศษส่วนแท้ต้องเขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ
อ่านะครับถ้าเกิดได้คำตอบมาปุ๊บอย่าเพิ่งรีบตอบนะครับดูก่อนว่าเศษส่วนที่เราคำนวณได้มามันเป็นเศษส่วนชนิดใดนะครับถ้าเกิดได้เศษส่วนแท้คือตัวบนน้อยกว่าตัวล่างต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อที่สามธัญวรรณอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
คำตอบที่ได้จากการคำนวณคือเศษเกินต้องเขียนเป็นจำนวนคละ
โอเคครับ นักเรียนครับถ้าเกิดเป็นเศษเกินก็คือเธอคำนวณเสร็จแล้วตัวบนมากกว่าตัวล่างใช่ไหมถ้าตัวบนมากกว่าตัวล่างเธอก็จับหารกันทำเป็นจำนวนคละนะครับเห็นไหมครับว่าจะต้องใช้ความรู้เก่ามาเกี่ยวข้องด้วยสุดท้ายให้ใครอ่านดีนะลลนาครับอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
จำนวนนับสามารถเขียนในรูปเศษส่วน
อ่าจำนวนนับสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างเช่นเจ็ดครูเขียนว่าเศษเจ็ดส่วนอะไรครับ
ส่วนหนึ่ง
อ่าส่วนหนึ่งเห็นไหมครับเจ็ดจำนวนนับก็คือส่วนเป็นหนึ่งนะครับ ห้าก็เศษห้าส่วน
หนึ่งค่ะ
ครับ
ห้าส่วน
สิบ สิบก็เศษสิบส่วน
หนึ่งค่ะ
อ่านะครับไปเห็นจำนวนนับอย่างงงนะครับจำนวนนับเนี่ยเราเขียนส่วนเป็นหนึ่งได้นะครับ โอเคครับนักเรียนวันนี้เราจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบเจ็ดนะครับข้อหนึ่งถึงสี่วันนี้อาจจะค่อนข้างนะเยอะนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดทำได้ก็คือทำได้เลยนะครับอันนี้คือแบบฝึกหัดของเรานะครับหน้าห้าสิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงสี่นะครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้มีใคร จะถามอะไรเพิ่มเติมไหมมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องลองทำแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ มีใครจะถามได้เพิ่มเติมอีกไหมครับมีอีกไหมถามได้เลยนะตอนนี้
ไม่นะครับ
ฮะไม่มีเหรอ อ่าไม่มีนะเดี๋ยวเวลาครูตรวจให้นะครับเธอส่งมาเนี่ยครูก็จะวงแล้วครูจะ พิมพ์ระบุไปว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยมันสมบูรณ์หรือยังเพราะว่าส่วนใหญ่พวกเธอตอนเนี้ยที่จะลืมก็คือพอคำนวณเสร็จแล้วลืม ลืมทำเศษส่วนแท้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะบางทีได้เป็นเศษเกินมาก็ลืมทำเป็นจำนวนคละเนี่ยตรงเนี้ยมักพวกเธอมักจะจบด้วยด้วยด้วยตอนสุดท้ายตรงนี้นะครับซึ่งจะต้องมีการเน้นย้ำเพื่อให้คำนวณนะจะได้คำนวณได้ถูกต้องโอเคครับนักเรียน